สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม แถลงความสำเร็จการดำเนินงาน โครงการขับเคลื่อนให้ MSME และผลักดันให้ภาคธุรกิจคำนึงถึงเศรษฐกิจสีเขียว ลดต้นทุนเพิ่มรายได้ ดร.ปณิตา ชินวัตร รักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสสว กล่าวว่า สสว มีการผลักดันผู้ประกอบการต่อเนื่อง มาปีนี้เป็นปีที่ 3 ดำเนินการทั่วประเทศ มีผู้ประกอบการเข้าร่วมโครงการกว่า 510 ราย เน้นคำนึงถึงเศรษฐกิจสีเขียว การปรับแผนธุรกิจให้พร้อมกับมาตรฐานใหม่ ลดต้นทุนและเพิ่มรายได้อย่างยั่งยืน โดยจัดทีมที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพ ลงพื้นที่เชิงลึก ณ สถานประกอบการ 5 ครั้งต่อกิจการ มุ่งเน้นในด้านการคำนวณการปล่อยคาร์บอนฟุตปรินท์ขององค์กรต่อผลิตภัณฑ์ พร้อมนำร่อง Sandbox ให้ผู้ประกอบการใช้แนวทางปฏิบัติที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นรูปธรรม มุ่งเน้นกลุ่ม Green Hotel ของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและโรงแรม พัฒนาต้นแบบในกลุ่มอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปและอาหาร กลุ่มโลจิสติกส์ เพื่อพัฒนาแนวทางลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โครงการนี้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง ทำให้ SME มีความพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างโอกาสทางการค้าในตลาดโลก และความร่วมมือการเชื่อมโยง และสร้างเครือข่ายของหน่วยงานผู้ให้บริการธุรกิจสีเขียว รวมทั้งการเพิ่มส่วนในการประเมินศักยภาพ ในการประหยัดพลังงาน การประหยัดน้ำ และการลดของเสีย เพื่อให้โอกาสในการยกระดับความเป็นธุรกิจสีเขียวในเชิงปริมาณได้
ในปี 2519 เราก็จะนำผู้ประกอบการเหล่านี้นะคะมาทำเรื่องของทวนสอบในเรื่องของ carbon footprint ต่อทั้ง CFO CFP นะคะแล้วก็ตอนนี้เราก็มี Sandbox ด้วยที่เป็นทำเป็นเหมือนโครงการนำร่องนะคะต่อยอดผู้ประกอบการให้ไปจนถึงจุดที่ว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของ Green Economy ค่ะ